สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้เป็นวันหยุดของตรีญาพาเซ่บจ้า มื้อนี้สิพามาแซ่บนำกันจ้า ตำบักหุ่ง ตำซั่วเด้อจ้า หลังจากที่นอนตื่นสวยนะจ้า ก็เริ่มเกิดอาการหิว ก็หาแนวกินนะจ้า มื้อนี้ก็สิตำบักหุ่งแซ่บๆ เผ็ดๆ ส่วงๆ จ้า บ้านๆ เฮานี่ล่ะจ้า บ่มีหยังหลายจ้า ใส่มะกอกบ้านเฮานี่ล่ะจ้า กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวจ้า มื้อนี้หิวเมื่อไหร่ก็ตำ <laughs> มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่หยังก็แวะมาหามาเล่น มากินนำกันได้เด้อจ้า บักพริกจักกำหนึ่ง แล้วก็มะกอกสองหน่วยจ้า มะเขือเทศจักสามหน่วยสี่หน่วย ผงนัวใส่ ปลาแดกปลาร้าเฮาเนี่ยจ้า จักสามช้อนสี่ช้อน มักหลายมักนัวหลายก็ใส่หลายจ้าพี่น้อง ก็น้ำปลาจักหน่อย เพราะว่าปลาแดกเฮามันเค็มแล้วเนาะ เฮาก็ใส่เติมเข้าไปอีกจักหน่อยหนึ่งจ้ะ โคเลโคเลให้เข้ากันนะจ้า เสร็จแล้วก็ซิมเบิ่งน้ำมันจ้ะ นัวได้ที่ก็ใส่เส้นบักหุ่งลงไปเลยจ้า ตำไปน้ำลายแตกไปจ้าพี่น้อง ตื่นจากนอนได้กินอิหยังเผ็ดๆ ส่วงๆ แล้วมีแฮงจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็ใส่ข้าวปุ้นลงไปจ้า กินผู้เดียวสามจับจ้าพี่น้อง ตำครกบักใหญ่กินผู้เดียวจ้า ถามว่าหมดบ่ บ่ต้องห่วงจ้าพี่น้องจ้า <laughs> สำหรับตรีญาพาเซ่บแล้ว บ่เหลือจ้า <laughs> ซิมเบิ่งจ้า โอ้ย สุดยอดจ้า มาจ้า มากินมาแซ่บนำกันเด้อจ้า เว้าไปน้ำลายแตกไปเด้อจ้าพี่น้องจ้า กินปลาแดกห่วยๆ มะกอกเด้อจ้า รสชาติแบบบ้านๆ เฮา ขาดบ่ได้เด้อค่ะ ตะไคร้หั่นนะจ้ะ หัวจิงไคเฮาเด้อจ้า ไผเคยกินเด้อจ้า หัวจิงไคแกล้มกับตำซั่ว ตำบักหุ่งเฮานี่ล่ะจ้า มันสิออกรสชาติเผ็ดๆ หอมๆ แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเด้อจ้า ไผบ่เคยลองก็อยากให้ไปลองเบิ่งเด้อจ้า แซ่บอยู่เด้อจ้า เข้ากันคักจ้า มันสิออกเผ็ดๆ หอมๆ